สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับช่อง ดับเบิ้ลที ชาแนล นะครับผมครับมื้อนี้ครับนี่คลิปพิเศษอีกหนึ่งคลิปครับนะครับวันนี้นะครับ จะพาทุกท่านนะครับมาชมกองกองอาจารย์ดนตรีครับ นะครับมโหรีกรมครับอุดรธานีนะครับผม นี่คือเซตกองของอาจารย์อ๊อฟครับ วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานครับกับทีมงานอาทิตย์ซาวบึงกาฬนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เจ้าของกองนอนหลับนะครับเหนื่อย อ่า วันนี้เป็น นี่นะฮะ Tama ครับ Tama นี่นะครับ อ่า รุ่นเก่าแล้ว ขนาด อ่าทอมที่ใช้นะครับที่อาจารย์ออฟใช้ก็ เดี๋ยวเรามาดูทอมก่อนนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง นะขออนุญาตหลับล่วงเลยอาจารย์ออฟ <laughs> นอนหลับ ทอมที่ใช้นะครับถ้า standard เลยก็มีสิบนิ้วครับ อ่าสิบนิ้ว สิบสองนิ้วนะครับแล้วก็ floor tom สิบหกนิ้วครับ Tama แล้วก็มีทอมแปดนิ้วครับ น่าจะเป็นงานของชุมครับ หนังเป็นหนังหนังอีแวนรุ่น จี ทู นะครับ ทอมแปดกับทอมสิบนิ้วเป็นหนังอีแวนรุ่น จี ทู ครับ ส่วน ทอมสิบสองนิ้วครับ Remo Emperor Clear แล้วก็ floor tom ก็ Remo Emperor Clear ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ snare จานออฟนะครับ หนัง Remo Power Stroke เจ็ดเจ็ดครับ snare ก็ นี่นะครับ ประมาณนี้ ฮุบเป็นฮุบ die-cast นะครับผม อ่า ประมาณนี้ กระเดื่องครับ dw เก้าพัน ครับ ก็ ทางกระเดื่องเป็น อี แวน นะครับ แล้วก็มาดู บล็อกครับบล็อก เป็น Roland อาร์ เจ็ดสิบ ครับ อ่า อันนี้บล็อกนะครับ Roland อาร์ เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้เก่าแต่ก็เสียงดีครับ hi-hat เป็น Zildjian รุ่น I นะครับผม เรามีโอโซน มีฉาบ นี่นะครับ มี ride ride ก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ สกรีนจางแล้วก็มี ฉาบสิบเก้านิ้วครับ มิสเตอร์ดัมรุ่น อาร์ บี Series ครับ ก็ใช้นาค ครับประมาณนี้ครับ นี่คือแล้วก็ cowbell ฮุบของ กลอง Tama รุ่นนี้นะครับฮุบจะเป็น ฮุบ die-cast นะครับผม สัดส่วนทอมก็ จะสั้นๆหน่อยนะครับ เสียงก็ค่อนข้างที่จะพุ่งกระชับครับ เร้าใจเลยทีเดียว ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี footswitch อ่า มีเก้าอี้ครับ เก้าอี้เป็น นี่ นี่ด้วยปรับได้ด้วยนะครับ มีพนักพิงข้างหลังด้วย นั่งนุ่มสบายเลย ประมาณนี้ครับ Tama นะครับของ อาจารย์อ๊อฟมโหรีกรมครับอุดรธานีนะครับผม รวมๆนะครับ เจ้าตัวโอ้แล้วก็มี mix ครับ mix mix อยู่นี่ mix อ่า mix ก็เป็นมิกเซอร์นะครับ ทั่วไปนะครับ ก็มี ปลั๊ก เจ้าของกองนอนหลับนะครับเหนื่อย อันนี้มาขอลักถ่ายเลยครับ อ่า เรามาลักทำนี่เลย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงนะครับตอนที่เล่นรวมๆนะครับผม นี่คือบรรยากาศครับ รอบๆงานครับ กับทีมงาน <coughs> อาทิตย์ซาวบึงกาฬนะครับ <coughs> วันนี้มาเล่นที่อำเภอพรเจริญนะครับ งานบุญประจำปี ได้มีโอกาสมาร่วมงานครับกับทีมงาน พร้อมด้วยทีมงานจารดนตรีมโหรีกรมอุดรธานีครับ อ่า อันนี้มาดูกีตาร์นะครับผม เออ กีตาร์เป็น Epiphone นี่รุ่นนี้เลย แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับเป็น จี ที ร้อย จี ที ร้อยครับห่ออย่างดี บอส จี ที ร้อยนะครับผม setup ห่ออย่างดี ประมาณนี้นะครับนี่คือ จานมือกีตาร์ใช้นะครับ Epiphone อ่า แล้วมีตู้ครับตู้ตู้ตู้แอมตู้แอม ตู้แอมของล็อก ตู้ล็อกนะครับ ก็ได้ฟังเสียง แล้วก็มีคีย์บอร์ดครับ แล้วก็เลย ตัวข้างล่างนะครับ เอ็กซ์ พี เอส สามสิบ Roland ครับ ตัวข้างบน เอ็กซ์ พี เอส สิบ ครับ ใช้ Roland ทั้งสองตัวนะครับสองตัวนี้ น่าจะแซมแซมเสียงได้นะครับ อ่า อันนี้ก็แล้วก็มี iPad ครับ ไปดูโน้ตอ่า ประมาณนี้ แล้วก็มีนี่เลยตู้แอม record ครับ ของมือคีย์บอร์ดนะครับผม ส่วน แจนมือเบส เดี๋ยวเราไปดูเบสกันครับ <coughs> พาชมบรรยากาศนะครับของ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับผม มโหรีคมอุดรธานี อ่ามาฝั่งนี้เป็นเบสครับ เบสที่ใช้
ใกล้จังน้อย แอลเศร้าว่าเป็นแอลบ่
Fender Jazz Bass ครับ
กินน้ำเย็นบ่ได้
ไอ ไอ เบสเจ้านี่ Fender Jazz Bass เป็นบ่เนี่ย
แม่น
อ่า Fender Jazz Bass ห้าสายครับ
เขาก็ซื้อท่านในพ่อเดือนนี่
บ่ซื้อมาไม่บายเนี่ย
สามหมื่น
สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นหกร้อย
อันนี้คือเจ้าของเบสครับพี่ชายผมเองครับ
ว้าย
สวัสดีนะไอ้เจ้าก็ได้หมองนอนดีเถอะ เอานอนนอนไอ้นอนนอนพักผ่อน โอ้ ซื้อใหม่ๆว่าท่านในหอดเดือนสามหมื่นกว่าบาทครับตัวนี้ Fender Jazz Bass ครับ แจ่มมากสีสี sunburst นะครับ แจ่มๆเลยครับพี่น้องหาสาย
แล้วสุริยาอะไรสด
คอคอคอ
สุริยามาเบิ่ง
ประมาณนี้ ลูกเบียดก้อนนี้นะหัวดอกจิกนะครับหัวดอกจิก ก็มี tuner แล้วก็มีโอ้มีมีเอฟเฟกต์ด้วยครับเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เบสเป็นของ Boss ครับ หนึ่งก้อน ก็มี ไอ ดี Box ครับ ก็มานี่ปลั๊ก ครับ จาก เอฟเฟกต์มา แล้วก็มาเข้าเบสปุ๊บ ตู้เป็นตู้ของ เลเน่นะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นตู้ของทีมงานเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มี iPad ครับมาดูโน้ต นี่ประมาณนี้ ลมส่วนตัวครับ ก็มีกล่องนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ เบสของพี่ชายนะครับ Fender Jazz Bass สามหมื่นกว่าบาท จับในที่ไอเด้อ ของแท้ของไม่ มันมาครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม นี่คือ บรรยากาศนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับกับทีมงานมโหรีคมอุดร